ดีบัตพรีเซนต์ หากจะกล่าวถึงนักฟุตบอลที่ฮอตและร้อนแรงที่สุดในเกาะอังกฤษณตอนนี้ คงไม่มีใครไม่รู้จักฟิลิเป้ คูตินโญ่ มิดฟิลด์ตัวรุกของลิเวอร์พูลจ่าฝูงณปัจจุบันของลีกอังกฤษ ซึ่งฟิลิเป้ คูตินโญ่คือผลผลิตชิ้นโบแดงของศูนย์อะคาเดมี่วัสโกดากามา ซึ่งให้การดูแลเขามาตั้งแต่ 6 ขวบ โดยคูตินโญ่ใช้เวลาพัฒนาฝีเท้าถึง 10 ปี กว่าจะฉายแววอัจฉริยะจนขึ้นมาเป็นตัวหลักของสโมสรและ ทีมชาติบราซิลชุด U17 ปี ด้วยในวัยณขณะนั้นคูตินโญ่มีอายุเพียง 16 ปี และมีทีมในยุโรปมากมายที่เข้าแย่งชิง แต่สุดท้ายกลับเป็นทีมอินเตอร์มิลานที่สามารถล่าลายเซ็นของเขามาได้ในวัย 16 ปีด้วยราคา 4 ล้านยูโรในปี 2008 ซึ่งตอนนั้นชีวิตค้าแข้งคูตินโญ่เหมือนจะไปได้สวย แต่ทว่าไม่รู้ว่าเคราะห์กรรมอะไร ซึ่งกฎหมายของลีกฟุตบอลอิตาลีณตอนนั้น ไม่สามารถเซ็นเด็กอายุน้อยกว่า 18 ปีได้ จึงทำให้คูตินโญ่ต้องอยู่กับทีมเดิมต่อไป รอจนถึงปี 2010 เขาถึงจะสามารถเซ็นได้ และปี 2010 ในยุคของ ลาฟาเบนิเตส เขาก็ได้เซ็นสัญญาอย่างสมบูรณ์ และลาฟาได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่า เด็กมันมีของเต็มไปด้วยคุณภาพ สามารถพัฒนาตัวเองให้เป็นตัวหลักในอนาคตได้ หวังว่าเขาจะโชว์ผลงานที่ดีกับเรา และพวกคุณคอยดู และในฤดูกาลปี 2010-2011 คูตินโญ่ได้ลงสนามถึง 20 เกม และทำประตูไปได้ 1 ประตู แต่ทว่าในปีต่อมา คูตินโญ่เกิดมีอาการบาดเจ็บ ทำให้เขาได้ลงสนามน้อยลง เขาได้เล่นเพียง 8 นัด หลังจากนั้นเขาก็ถูกปล่อยตัวให้ยืมตัวจากกับทีมในสเปนกับ เอลปันยอลในครึ่งฤดูกาลหลัง ปี 2011-2012 แต่เขากลับโชว์ฟอร์มได้อย่างสม่ำเสมอและทำให้ถึง 5 ประตู ก่อนที่จะกลับมาอินเตอร์มิลาน จนมาถึงฤดูกาล 2012-2013 คูตินโญ่มักจะได้ลงในรายการยูโรปาลีก และเขาสามารถทำประตูได้ถึง 2 ประตูช่วยให้ทีมผ่านเข้ารอบ 4 ทีม ได้สำเร็จ หลังจากนั้นเพียงไม่กี่สัปดาห์ กองกลางวัย 21 ก็บรรลุข้อตกลงย้ายเข้ามาในถิ่นแอนฟิลด์ในเดือนมกราคม 2013 และเขาลงเล่นให้กับลิเวอร์พูล
Yeah.
จนถึงปัจจุบัน
I ain't here for the money, though I'm about to make a change.
ในปี 2016 ถึง 2017
Freedom for the ones who never gotta say, yeah, I did it all for you, and you can see it's coming true.
รวม แล้วเขาลงเล่น ให้กับลิเวอร์พูลไปทั้งหมด
On the pursuit, rocking the same shoes every second in session is an incredible blessing.
263 นัด และเขาสามารถทำ
Too many ladies undressing, I got no time to be messing around.
ประตูได้ไปทั้งหมด 49 ประตู
Ain't dreaming, ain't dreaming, I'm awake. Hard to stay real when they glamorize fake. Tell me what you want, man, I'll tell you what I know. When you slave for a chain, don't it feel like a rope? Yeah, feeling good.